สบายดี
โอ้พี่น้องชาวไทยเพิ่นกลับแล้วเนาะ โอ้
เออเพิ่นมาแจกหยัง
เพิ่นแจกหยังกินอีก
แจกขนม
ขนม ขนมแม่ได้ยังนี่แม่ เออยังข้าวเหนียว
เป็นบะเขาตักขยะ
ข้าวเหนียวสังขยาเนาะ โอ้กลับแล้วผู้ ทางยาเพิ่นเนาะ
แจกเงินให้เด็กน้อยละ20 บาท20 บาท
โอ้ กลับแล้ว สบายดีเด้อ
สบายดี สบายดีลูก
น้องพิงอยากมาทูจ้าเบะ เราไหว้ประทัด ประทัดนี่ค่ะ
เออ
อาย ไปปีดตู้ก่อนไปตู้
5,000 กีบ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
เพิ่นมาแต่ไสอะน่ะ
บ่เพิ่นมาแต่ไทย
อ๋อเพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นแจกของบ่
เพิ่นแจกของน้องพิงแรกไป
เอาน้องพิง ลูกพิง ไปใช้ลูกนั่น
โอ้ แล่นโอ้ยสิแล่นไปไอ้กินนมน้ำเพิ่นบ่ลูกเอามีเดียนพร้อม แต่พอก็
ล้มลูกอ่ะ
โดยขอบใจ หึ เพิ่นมาขายอาหารปลา โอ้ พี่น้องชาวไทยเพิ่นมา โอ้ สบายดี เท่าไหร่น้องเจ้านี่ปะ 30 โอ้
สบายดีนะแม่
สบายดีลูกสบายดีเพิ่นก่อนลูกสบายดีก่อน สบายดีก่อน
โอ้พี่น้องชาวไทยเพิ่นกลับแล้วเนาะ โอ้
เออเพิ่นมาแจกหยัง
เพิ่นแจกหยังกินอีก
แจกขนม
ขนม ขนมแม่ได้ยังนี่แม่ เออยังข้าวเหนียว
เป็นบะเขาตักขยะ
ข้าวเหนียวสังขยาเนาะ โอ้กลับแล้วผู้ ทางยาเพิ่นเนาะ
แจกเงินให้เด็กน้อยละ20 บาท20 บาท
โอ้ กลับแล้ว เพิ่นมาดุอยู่บ่ เพิ่นมาดุบ่แม่ โดย
เบิ่งเด้อ
อ่ะเดี๋ยวซื้อไอ้นี่ให้น้องพิงก่อนยัง
ฮะ
ผ่านมานี่บ่ได้รถมันจะอยาก
ปล่อย อาหารเจ้าป้าวะลูก
เอานี่เนาะเอียนเขาปล่อยด้วยเนาะ
แม่น
พี่จ้าก่อน ขอบใจก่อน ขอบใจก่อน
อยากได้นะ
ขอบใจแม่บ่ให้
จ้า
ขอบใจก่อนลูกขอบใจ เอ้ยสอนแต่คนอื่นสอนลูกเจ้าของบ่ได้บาดนี้
เสีย ไปเด้อฮะ บ่เจ้าสิไปไสบัดนี้ ลูกพิง ไปแล้วน้องๆไปนะ
หูแรกเราได้น้องนะ
ไป หาน้องพี่
ไปทางพี่น้องนะ น้องก็เป็นอยู่ทางนั้น
พี่ลูก
แม่ให้ใน30แม่แม่ให้ใน เด้เงิน
อย่าแล่นล้มนะฮะ ล้มนะล้มนะ
ให้ในให้ใน ให้ใน3,000
2000 บ่มีใบบ่มีใบเช้า
เออใบเช้านี่บ่
อ่ะไอ้เท่าไหร่ทานเท่าไหร่เอาเย็นก็ได้อ่ะ
เรียน30เลย
น้อยเอาตัวพันหันแน่เลย เอาเย็นไปปล่อยก็ได้อีกเนาะ
มีต้นหัน
ตัวนี้บอกละแท้ออกไปตัวบอก โตแท้
ขอบใจเด้อ
โดยป้าต้องพิงไปลูกไป
เออไปไปดูไป
พุ่นปลาอยู่พุ่นลูกหล่ะปลาอยู่พุ่น
พยายามไว้ฮ้อนนะลูกฮ้อนนะ เออ
เอ้ยขึ้นนะแท้
ฮ้อนนะลูกนะ
ไม่ได้ห้อนกับย่างนะคมหัน
อืม
คมพันนะกายบ่ได้จากชูจ้าโลด เกิดดูเกือบใหญ่
เนี่ยก็
ตาแหละแต่พูดแล้วไปเกลือพูดไปพูด
ยัง หันแท้ลูก
พี่ดูไป
พี่เบิ่งไหนเบิ่งไหน
พูดลงมาลงหมองโฮมมึงดูปะไปหมองโฮมมึงปะนี่มีทางลงอยู่ไรอยู่นี่
แต่มันจีนั่นได้อยู่
มันห่อนพลอยลงโฮมพี่
<laughs>
โอ้ยนี่ก็ไล่นี่ยืนอยู่นี่กันยุ่นอาหารลงก่อนละเอียดจังลงแบบปล่อย นี่ลูกมาพิงมา
เบิ่งได้หมดนะ
มันเกือบตกแล้วลูกเด้อ
เบิ่งนะ
ด้วยป่าหน่อยอุ้ย
เอาใช้แก้ด้วยให้น้องพิงน้ำ แต่ก้นคนละถุงก็ดู
โยนลงไปไกลกันพอ
ป่าป่าพิงพิงป่า อู้อ้า
โยนลูก เร็วเร็วเร็วให้โยนเร็วเร็ว เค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  สองหนึ่งสองสาม เย้
เอ้
ใช่ลูกอันนี้มันหนึ่งสองนะ โอ้หนึ่งสองเลยชื่อ
ป่าเลยลูกเลยเลย
ได้แม่โยนเด้อ อ๋อ
ผู้ป่าน่ะป่าหลายแท้นี่เนาะ
อะไรแฮะนี่ สะพานนี่บ่ไรสะพานนี่อยากมาไอ้ทูจ้าทูจ้ารถ
เออ แม่น ผู้ป่าตัวใหญ่ครับ
โอ้โหเปิดมือแล้วจะไปล่างลูกหล่ะแล้วจะไปล่างเอา เดี๋ยวเอาชูเช็ดเนาะลูกเนาะ
ป่า
ฮะ
สาม
เนี่ยลูกหล่ะโอเคปะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เนี่ยเกิดจะตกอ่ะ เนี่ย ผักบ่ลูกผักบ่ ผัก หลาย
<laughs> ย่านทางนั้นย่าน <laughs> ทางนั้นมันย่าน
เออ พี่มันมาก
แม่นคักเลยเพิ่น
หมดแล้วอ้อมือจ้าลูก
มือแล้วล่างเอา ถุงมันยานั่นได้เก็บไว้ได้ถุงมันจะใส่ขยะ โยนลงไปเลยใช่นะ
น่าจะยืดถุงนะ
ปัดลงนะ ปัดลงนะ ไปเอา นั่นน้ำมันมีบ่แต่นี่
ไป นี่แหละผูกน้ำผูก แล้วจะลงไปปล่อยเอียน อาลูกอาซาไปถิ่ไปนะ น้ำยังก็นี่ ไปมาขอรันเอาน้ำเพิ่นล่างก่อน
บ่มีก๊อกบ่ตอนนี้เพิ่นมีก๊อกอยู่จ้ะฮะ
น้ำนี่คือเพิ่นสิกินแล้วกินแล้วนี่มาลูกมานั่งเนาะ ล้างมือล้างมือ มาได้ลูก โอเค
ไป
มาลูกปล่อยเอียนไปให้ป้าป๋าแล้วอุ้มเจ้าเด้อเอาป้าป๋าจับไป
ไป
น้ำชาจับเอียนปล่อยเลยพี่
มาลงมา
ไป
อันนี้นี่
อืม
ไปปล่อยท่าพุ่นบ่ใช่
คุณบ่ท่าคุณบ่
ป้าไปลงท่าผมไป
ไป
เดี๋ยว นะไอ้ใจนั่นน่ะ
อืมพลาดลงหันตึมลงเลยป่ากัดแข้ง
เอ้ย เดี๋ยว
มันตากเนี่ยนะตากหวากยัง
ฮะ
นั่นน่ะปากกระบอกบ่
มากระบอก
เออนี่ได้ทานี่
เขาไม่ได้ฮาโดพูดกัน
เฮ้
นะเขาก็ลง
นี่
บ่
นี่
ไปลำซาลงไปแล้ว
ไปลงไปน้ำลานไปจะไป
ไป น้ำพิงอยู่น้ำปลาปลาลูกเด้อ
เดี๋ยวจะ บ่ลงลูกเพราะว่ามันนั่น
นี่เนาะ
ย่านลูก อ้ายโดดน้ำแล้วพุ่นเนาะ
ว้าวโมเมนต์ปลาได้โหลดเนาะ
เน อะนึกว่าป่านะ
เอานะ
แม่นอ้าย
นั่งพูดจ้ะนะ
ให้แม่ปล่อยกันเนาะ
จับแขนป้าอ่ะ นั่งทางนี้แล้วก็ปล่อยลงนี่จับขันน้ำกัน อธิษฐานเด้อ เธออยากได้นะให้มันรับดืด
เอาโธ่
น้ำพิงเอ้ยได้ลูก
โดยจะโด
ให้ปล่อยเอียนลูกเด้อ
โดย
สิทำธุรกิจงานอย่างขอให้ราบรื่นคือเอียนนี่เด้อ
โดยไอ้โดดน้ำ
เสือนั่งไปปล่อย
ผู้ไอ้โดดน้ำน้องพิงว่าผู้
ไป
โธ่ เดี๋ยวบ่
ไม่เกี่ยวเนาะ ลงไหม
โอ้ ไอ้โดดน้ำพุ่นว่า
โอ้ไอหลุดน้ำ ไปบ่นะ
เดี๋ยวเพิ่นก็ไปเองดอกนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วมา
โอ้โหไอ้ ไป
โอ้ยลูกเอ้ย
ไปใช้ทางระยะนะ เฮ้ย อ้าว เอาใจ
หลายรอบอยู่แล้วนั่นน่ะ
ไปเราไปล่างนะไปสาวไว้
ไปก็เหยียบมากก็เหยียบ
เอาแต่มันหัวหญ้าได้หัวหญ้าบางได้
ไอ้ทิศเบอร์น่ะ
เฮ้ย
แม่นบ่ไอ้ทิศ
โอ้ บ่ บุกละนี่ สวัสดีบุกละตกปลาไปกินบ่ โอ้ เพิ่นมาปล่อยไปต้องไปกินบ่ยันบาปบ่
เลี้ยง
โอ้ยไปต้องไปกินนะ ต้องไปเลี้ยง ได้จักโตได้บุกละ ฮะ ได้จักโตได้จ้าละ เอาบุปากเลยผู้ว่าวกะ เอาไปกินเนื้อไปปล่อยนี่ เงียบเลย ไปปล่อยโอ้อย่าไปกินเด้อเพิ่นเอามาปล่อยไปกินในบาปได้นี่ ไปไปไป โอ้ไล่เลยพี่ โอ้ จะไปเลี้ยงบ่ครับ
ตึกเลยก็ปล่อยคันได้ตัวน้อย
โอ้ปล่อยตกมาได้ยังสาม
ตกแล้วเนี่ยน่ะเฮ็ดให้มันเจ็บไปจังน่ะ
เพิ่นว่าถ้าได้ตัวใหญ่จะไปเลี้ยง
โอ้ ไปกลับไปลูกไป
ไปไปเพราะในทางเพิ่นปล่อยหอย โอ้ โอเคหอย หอยเซอดี้เอ้ยเนาะ ปล่อยหอย ทั้งหอยทั้งปลาทั้งเอี้ยนครบไปเลยเนาะ
ครบอยู่นี่เลย
โอ้ย ไปบัดนี่ ไปใช้ลูกไปใช้บัดนี่
บ่
ได้ทุจ้าเดี๋ยวไปใช้บัดนี่
ไปใช้
ฮะ
บ่ไม่เอาออกมือนั่นก็ ไปยังก็
ไปเก็บ
ไปเต็กโอ้ย
ไปไอเต็ก
ไปเต็ก โอ้ที่เอาหนึ่งชงเลยบ่น่ะ โอเค
จะเอาหนึ่งซองเลย เอาผู้สาวน้อยนุ่งสินงามแท้นี่
เกลือปลาบ่ได้เลย
เกลือปลา
เกลือปลา
โอ้บักเอื้อยด้วยนี่โอ้ยายขายหอย บ่
อยู่นี่จ้ะน้ำเมื่อยเดี๋ยวไปปลาไปเอารถเอารถมาผิดเนาะเอาไปอยู่ใกล้ป้า
จับลองดู
เรื่องปลาเรื่องปลาเรื่องปลาเด้อ
อืม ลงท่านี่ก็ได้เอ้ย ท่านั่นมันอยากสูง โอ้ หนึ่งหน่อยตกปลา บ่ขึ้นลูกหละบ่ขึ้น ป้าไปเบิ่งนุกป้าลูกป้า ไปเบิ่งนุกป้า ไปจับน้องลูกไป จับน้องลูกจับน้องน้องแดนตาหน้ารถนะฮะ อุ้มลูกละอุ้มลูกอุ้มอุ้มอุ้มพุ่นน่ะปลามาเลย ไปใส่ก็ลูกบ้านนี่ ฮะ ไปเต็กโอ้ยไปเต็ก <laughs> วันนี้น่ะอันอาหารปลาถือกินนี่ <laughs> ขา โคกรถเห็นอะไรเพียง เห็นอะไรเขาเลย <laughs> ไปลูกปะ ไปขึ้นปะ ปะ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 ขึ้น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 
นี่น้องเหยียบไปก่อนน้อง
น้องเหยียบก่อนเอ้ย
เห็นไหมลูก หาถอดเกิดก่อนถอดเกิดก่อน
บ่ได้ยอมกลับเลยบัดนี้นะ
ไปใส่ก็ ไปเต็ก โอ้ยแล้วยืนก่อนไหนแม่ขึ้นมาก่อนนะ
เด้อแม่ขึ้นเด้อ ไปเคเพิ่นว่าโอ้ยฮะ บอกก่อนในปิดตู้ก่อนลูกเอ้ย ฮะมานี่ สวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะ อีหล่ามาเกลือปลาบ่ลูกบ่ คักบ่ มันหนามาอีกบ่ มาอีกบ่ มา ปล่อยปลาอันยังก็อันเลี้ยงปล่อยอาหารปลาบ่ เอาอาหารปลาเกลือปลา เกลือปลาแล้วก็ปล่อยเอียน อยู่ท่าที่ห้างนี่เนาะที่ไม่แต่ไปว่าทำเจียบูฮู้ว่าอยู่นี่มี แต่ว่าเพิ่นยัง
ว่าทำเจียมันสิมีหม่องปล่อยแบบลงคักเนาะ
หม่องลงหม่องหยังเนาะ แต่ว่านี่หันเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วเพิ่นสร้างยังบ่แล้วหม่องนี่หม่องศาลาลงปล่อยปลา เอ้าบ่ไปเป็นยังมือเนาะบัดนี้เนาะ
ไอ้ติ
ไอแล้วลูกไอ <laughs> ว่ายังไง ฮะ อยากไปเต็ก อยากไปแห้งบ่
หรือว่าอยากไปเต็ก
เมื่อหาเอ้ยบิวก็ไปเต็กไปยังไปเด้อไปใช้ อยากไปหนึ่งสอง
อยากไปหนึ่งชองเลย
อยากไปหนึ่งสองเลย อยากไปทั้งสองเอาไปว่าผู้ใหญ่เขาว่ากันเนาะ
แม่น
ไอ้เต็กก็อยากไปไอ้จูก็อยากไป พี่ชายเลยค่ะ อยากไปใช้ ฮะ จะไปเต็กด้วยอยากไปแล้วไอ้จู
อ่า
สองจ้ะ
ทั้งสองเลยจ้ะ
ทั้งสองเลย
หนึ่งสองเลยบ่
สองหนึ่งสอง
หนึ่งสอง โดยมาเรียกเอาเพิ่นมานำเลยมานี่เฮ้ยพี่น้องเลย ไปเต็กเพิ่นน่ะเนาะปีมาทางนี้เว้ยอันสกายท่านิ่งห้างนี่อยากทูจ้าอยาก ป๋าเพิ่นน่ะให้เกลืออาหารปลา ไปซันโอเคสำหรับคลิปนี้เพื่อนพี่น้องเลยตั้งสบุญกะเสด็จขอดำดาพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณบสุสุสุคนเด้อที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วกับบ่ค่ะโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้พิงกี้ สบายดีป้าดุ้งก่อนดุ ยิ้มหวานเด้อ ยิ้มหวานป้าดุ้งก่อน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานป้าดุ้งมึงดู
นี่หวานไหมครับอยากไปเต็กอ่ะ
วิ เฮ้ยไปเต็กยิ้มหวานไหมเยี่ยมซะ ไป
ไปเด้อเอ้ย
ไปดึกไป
บ่
ให้ไอ้ซ้ายยิ้มหวานก่อนซะซ้ายยิ้มหวานซะ
บ่ บ่ยิ้มหวานนี่ไปบ่พาไปได
ซ้ายยิ้มหวานซะค่ะไอ้ซ้ายยิ้มหวานเลยยิ้มไหม
เอ
เบิ่ง
้
เรื่อยเบิ่ง
ยยิ้มไปเพิ่นป้าลุงบ่เห็นยิ้มมายิ้มพี่
ฮะ พ่อนบ่ อีหล่าไปอันนาเพลงแม่ก็ทำได้ดุ
บู
หื
บู
บู น้องพิงเพลงแม่ทำได้ก็ดุ
แม่
พอก่อนพอก่อน
ไรแล้วบาทนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องป้าดุงสบายดีเด้อสบายดีเอ้ยไซ
แม่
สบายดีป้าป้า <laughs> โดยไปแล้ว
แม่